สวัสดีค่ะวันนี้นะเราจะมารีวิวสกุชชี่ที่เราซื้อมาใหม่ ไม่สบาย นี่นะก็จะเป็นโดนัท2อัน โดนัท สีม่วงนะไม่ใช่สีน้ำเงิน สีส้มเข้มนะไม่ใช่สีส้มอ่อน มีอันนี้2อัน มาอันแรกมาดูอันแรก เพลงอะไรก็ไม่ทราบนะคะ ที่เราเปิดอยู่ แล้วก็จะเป็นสีนี้ อันนี้มันไม่มีอยู่แล้วนะ
คือดวงดาวแห่งรักของฉันพี่โจ
เดี๋ยวกล้องจะตกแล้ว นี่ คน ตกใจเราสีว่าแป้งนี้คือแป้งอะไรแป้งมัน ไปละบาย